กราบสวัสดีครับ พี่น้องผู้สู่ สู่ผู้สู่คน คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมาย ก็สิให้พามาชมบรรยากาศริมฝั่งโขง นี่ครับ สภาพอากาศบรรยากาศริมฝั่งโขงของนครพนม มาสบายๆ คลิปนี้บ่มีหยังมากมายครับ ก็แสดงว่าบ่ได้ขาดการติดต่อกับเพื่อนๆ สู่ผู้สู่คน นี่คือบรรยากาศชิลๆ สบายๆ ตามวิถีของคนลุ่มน้ำโขง และฝั่งตรงข้ามก็ สปป. ตอนนี้ก็เบิ่งบรรยากาศชิลๆ ไปก่อน เอา คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนละ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ยังบ่ได้ไปไสหรอก ยังหาเวลาถ่ายคลิปส่งให้พี่น้องเบิ่ง ยังบ่ค่อยมีเวลา ครับ กราบสวัสดีครับผม